The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม โอ้ยเสียงไม่มีแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเกาหลีนะครับผมเซิร์ฟเกาหลีก็ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่า อัปเดตรอบหน้านะครับ มันมีอะไรกันบ้างนะครับ แบบเห็นภาพนะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับไปในส่วนของ summon นะครับ ก็ จะมีตัวใหม่เข้ามานี่ เอส เทล <laughs> ตัวละครใหม่นะครับผมผู้พิทักษ์ผืนป่านะครับ S Tail นะครับ S Tail นะครับผมประมาณนี้ นะครับ ว่าแล้วว่าต้องรอให้มันมา <laughs> นี่ก่อน นะครับผม Defender of the Forest S Tail นะครับผมคือการโจมตีผมมองแล้วเฮ้ย คล้ายๆคลัมอ่ะ น่าจะ รุนแรงนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ test นะครับ ประมาณนี้เนี่ยยิงเหมือนคลัม กระโดดยิงเหมือนทีเนียแต่ดูทรงแล้วน่าจะแรงว่ะดูทรงแล้วน่าจะแรง นะครับผมกับอาวุธประจำตัวของเขานะครับผม อาวุธเขาชื่ออะไรวะเนี่ย โอ้ช่างมันเถอะ <laughs> อาวุธอ่านยากนะครับผมแต่ว่าเรามาดู skill กันก่อนนะครับ เรายังไม่ได้ดู skill เลยมองแต่ชื่ออาวุธนะ ไหน skill เป็นยังไง กระโดดยิงปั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 ง skill เฮ้ย โอ้ยิงเป็นวงอุ้ย คล้ายคลัมยิงออกไปข้างหน้าโดนแล้วก็เป็น LE นะครับผมเอ้ย เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า อ่ะแล้วก็ summon ที่มันมากับตู้ <laughs> ลืม เอสเทลนะครับออก้านะครับมารีนาแล้วก็นารินะครับผมใครอยากได้ก็ มาสุ่มกันได้นะครับโอเค อัปเดตต่อไปนะครับที่มีมาไปดูในส่วนของร้านค้าก่อนเลยนะครับ ในส่วนของแพ็กเกจที่มาขายนะครับ ก็จะมีในส่วนของอันนี้นะครับ นี่เลยเพชร หิน Awakening นะครับ อันนี้ Limited Package นะครับ นี่เลยเพชรเหมือนกันนะเมื่อกี้ แต่นี่หินLegendary นะครับ Awakening นะครับ แล้วก็ 2,700 เพชรกับ 35 รีโมทนะครับผม ประมาณนี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อื่นๆไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ในส่วนของ costume ฮีโร่นะครับ นี่เลย ใครยังไม่มีก็มาซื้อกันนะ บางอัน buff สมุดนะครับ ผมบอกก่อน อันใหม่นี่ buff สมุดไหมไม่อะโอเค อันนี้ล่ะ ไม่ อันนี้ buff สมุดนะครับ ใครยังไม่มีมาซื้อนะ บอกก่อนนะ buff สมุดนะครับ อันนี้น่าจะ buff สมุด ใช่ โอเค นี่ costume อาวุธนะครับ ธนูถือว่าสวยนะ ให้คารัมถือก็ได้นะครับ สีฟ้าเข้ากับคารัมอยู่นะครับ ได้อยู่ ในส่วนของไอ้นี่นะครับผม costume sale นะครับ เป็น buff สมุดเหมือนกันนะครับ ใครไม่มีก็มาซื้อนะครับ 1,500 เองนะครับ ปกติรวมหมดนี่แล้วน่าจะประมาณ 2-3,000 นะครับ อันนี้เดียวก็ 1,200 แล้วนะ <laughs> อันนี้ 1,500 เองนะครับ super costume นะครับผม ไม่มีมาใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไอ้นี่มันปิดแล้วนะ ไม่มีให้ซื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวดูดิมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ นี่นะเหมือนเดิมนะ อันนี้นะ ไหนมีอะไรให้แลกบ้างครับ อันนี้ก็ไม่มีใหม่เนาะ ก็อันนี้นะครับ เหรียญของกิจกรรมนะครับ แฟรี่ในโรงงานร้างนะครับผม นี่ก็จะมีให้แลกก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เหรียญนี้เนี่ยเอามาแลกนะครับผม ก็มีส่วนของ Crystal Hero นะครับ Legendary Awakening นะครับ แล้วก็หิน Awakening นะ ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย มีคอนอัปเกรดนะครับ แล้วก็โล่ไอ้ที่ด้วยเหรอ ฮัลโหล <laughs> แล้วก็ไอ้พวกนี้นะครับ มีให้แลกนะครับ แต่นี่มีระยะเวลานะ 10 วันนะครับ แล้วก็มีตัวไอ้นี่ด้วยนะครับ ตัวอัปเกรดด้วยนะครับ น่าจะมีทุกอันเลยนะ มีทุกอันเลยนะครับ โอเค ใครยังไม่มีก็มาซื้อกันได้นะ อันนี้ซื้อได้ครั้งละ1อัน 1 อัน แล้วก็มี costume อันนี้ด้วยนะ ใครยังไม่มีก็มาซื้อนะครับ 4,000 เลยนะเนี่ย ถือว่าเยอะอยู่นะ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับร้านค้านะครับผม ต่อไปนะครับผมในส่วนของเอลในโรงงานร้างนะครับ จะไปดูกันก่อนนะครับ นี่โอ้แล้วเสียงเพลง โอ้มีเสียงเพลงด้วยเฮ้ย โอ้เสียงเพลงนี่ฮึกเหิมอ่ะแล้วดูแต่ละคนได้โอ้โหเป็นแสนเลยนะ <laughs> แบ่งเป็นธาตุนะครับมอนนะ มอนธาตุไหนแพ้ธาตุไหนก็น่าจะเอาแบบ ตัวธาตุนั้นๆลงนะครับผมอันนี้คืออะไรครับ Start Challenge ก็คือน่าจะเล่นเลยแต่ว่า เราต้องน่าจะจัดทีมก่อนนะ อุ้ยหน้าต่างที่เปลี่ยนไป <laughs> เฮ้ยพื้นหลังก็สวยดีนะครับอันนี้คือเราน่าจะจัดทีมนะครับผมจัดทีมลงนะครับประมาณนี้ เว็บนี้มอนเป็นธาตุมืดนะครับผมเราก็ต้องเอาแบบตัวที่มันแบบแพ้ธาตุ ลงนะครับมันจะได้ damage เพิ่มนะครับประมาณอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ผมก็จะจัดเอาไว้ก่อนแล้วกันแต่ผมยังไม่เล่นนะทุกคนนะเดี๋ยวผมเอาไปเล่น ในคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ มีอีกไหมวะธาตุแสงเนี่ย <laughs> เกาหลีแล้วไม่ค่อยมีแต่เอาอย่างนี้แล้วกันนี่ ก็จัดได้ประมาณนี้โอ้ยจัดได้หลายตัวอยู่นี่ว่า งั้นจะจัดลงไปเลย จัดอะไรก็ได้จัดไปก่อนนะครับได้ประมาณกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8ตัวแล้วก็ใส่ของรวมกันไหม ของรวมกันนะครับโอ้ my god 8ตัว ต้องหาของสะสมไม่เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห งานงอกและของสะสมแม่งก็ปิดแล้วซะด้วยสิ เนี่ย โอเครู้เรื่องใครที่ทำเอาไว้เผื่อๆนี่ก็ โชคดีไปเลยนะครับเนี่ย ใครที่ทำไม่เผื่อนี่ก็จะ แดกเหมือนผม <laughs> แม่งเอ้ยใส่8ตัวของแม่งรวมกันซะด้วย โอเคไม่เป็นไรแต่เราค่อยว่ากัน ในเซิร์ฟ global แล้วกันนะ <laughs> อันนี้ก็ใส่ๆไปก่อนนะครับอะไรก็ได้นะใส่ๆไปก่อน เพิ่ม damage เพิ่มใส่ไปก่อนแล้วกันอะไรก็ได้ปะ อ่ะประมาณนี้นะครับผม อ่ะประมาณนี้เสร็จแล้วก็ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปทำในคลิปแยกนะครับผมทำคลิปแยกจะได้ไม่งงกัน นะครับ เดี๋ยวผมขอไปเล่นก่อนสักรอบสองรอบนะเพื่อทำความเข้าใจ นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับอันนี้คืออะไรครับ รับเพชรอ๋ออันนี้มันมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับผมลืมไปเพราะว่าผมเข้าในโทรศัพท์มือถือเทสดูแล้วเมื่อกี้ นะครับอันนี้มีเนื้อเรื่องด้วยนะครับ เป็นเนื้อเรื่องของมารีน่า <laughs> มาคุยอะไรกับเราก็ไม่รู้นะครับรอมาเซิร์ฟ global ก่อนแล้วค่อยมาอ่านนะครับนี่ประมาณเนี้ย คล้ายๆคอปเทพเลย <laughs> เป็นเนื้อเรื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสียงเพลงก็เล้าดีเล้าดีเล้าดีนะครับ มานี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ roadmap นะครับผมอันนี้ครับ Event Point นะของรางวัลก็จะมีประมาณเท่านี้เลย นะครับมีในส่วนของเศษตัวละครนะครับ อันนี้สุ่มเนาะหินล็อก ออฟหินลีอู้ ดีดีดีมีแจกหินล็อกหินลีนะครับ เฮ้ยจะมีแค่นี้เนาะ <laughs> มี ประดับธาตุดินด้วยนะหินล็อกหินลีโอ้ยโอ้ยเยอะอยู่ หินล็อกหินลีนี่5อันแล้วนะ หินลีนี่5อันแล้วหินล็อก3อันแล้วนะที่เห็นเนี่ย โอ้มีแค่นี้ว่ะโอ้ไม่ปลื้มเลยโถ่เอ้ยน้อยจัง <laughs> มีน้อยจังเลยนะครับแล้วก็บูทคูณ2นะครับก็จะเป็น dungeon นะครับผม นี่เลยนะครับ dungeon หินวิวัฒนาการนะครับผม รอบหน้านะ dungeon เงินตากับ dungeon หินวิวัฒนาการนะครับถ้าใครยังมีเศษตัวละครไม่ครบนะครับรอบหน้าแนะนำให้เก็บนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ในส่วนของกิจกรรม อันนี้ผมก็ลืม <laughs> อันนี้นะครับผม สำรวจโลกนั่นเองเขาบอกว่าปิดสำรวจโลกแล้วนะครับแต่ว่าเราสามารถ เอาของทุกอย่างที่เรามีเนี่ยมาแลกได้นะครับ มาแลกเป็นเหรียญ point นะครับแล้วก็เอาเหรียญ point ไปแลกอีกทีถ้าเกิดผมแลกทั้งหมดเนี่ยผมจะได้ในส่วนของเหรียญ point ทั้งหมดประมาณเท่านี้นะเพราะว่าของผมมีเยอะนะเซิร์ฟเกาหลีผมมีเยอะมากเลยนะครับ ยกเว้นไอ้บัญชาจากเจ้าหญิงเนี่ย มีน้อยนะครับ อ๋อได้ไอ้นี่คือมันมี300อยู่แล้วแต่ว่า1อันมันได้60 300อุ้ยโอ้ได้เยอะอยู่เยอะอยู่ <coughs> โอเค อันนี้ได้เยอะอยู่นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมมีเยอะอยู่ผม all in ไปเลยแล้วกัน ได้130,000นะครับแล้วก็เอาไปแลกในส่วนของไอ้นี่นะครับที่มันต้องแลกนะครับผมนี่ก็จะมีเคสซันฮีโร่นะครับ20นะครับผมโอ้นี่ก็150,000นะ เอ้ย15,000นี่ไม่150,000เรามีอยู่130,000นะครับ ไอ้นี่อีกหิน Awakening นะครับนี่อันนี้ของดีต้องแลกนะครับผม อันนี้นะDream Evolution นะครับผม Dream Stone นะครับอันนี้เลยนะครับหินพัฒนาการแห่งฝันนะครับ แล้วก็ ตัวอัปเกรดนะครับผมเหมาะสมที่จะแลกแต่ว่าสีฟ้าก็คุ้มอยู่นะ แล้วก็เศษตัวละครนะครับธาตุแสงธาตุมืด เศษตัวละครตามธาตุนะ แล้วก็ super costume นะครับที่ใครยังไม่มีนะครับก็มาแลกกันได้เนี่ยประมาณนี้เลยนะ หมดแค่นี้เหรอหมดแค่นี้โอเค บอกเลยว่าของเกลือจัดๆ <laughs> สิ่งที่ใครที่มี super costume ครบแล้วที่อยากให้แลกก็จะมีอันเนี้ย เนี่ย3อันแรกเนี่ย4อันเนี้ยเนี่ยหนึ่งเนี่ย1 2 3แล้วก็4อันเนี้ยแลกไปเลยพวกนี้น่าจะมีกันครบหมดแล้วนะเศษตัวละครแล้วก็ค้อนนะครับ แลกไปเลยนะครับใช้ประโยชน์ได้นะครับ ประมาณเนี้ย โอ้โหคุ้มไหมเนี่ย <laughs> คุ้มไหมเนี่ย และที่เหลือก็คือต้องรอมันอัปเดตมาอีกทีนะ คุ้มหรือเปล่าเนาะ <laughs> อ่ะโอเคครับผมที่เหลือก็เป็นจิบจิบจ้อยๆนะเปลี่ยนเสียงนู่นนี่นั่นนะซึ่งผม ช่างมันเถอะอันนั้นเราไม่อยากคิดนะครับผมจะเปลี่ยนเสียงอะไรก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวก่อนจากกันไปเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นไอ้นี่สักรอบหนึ่งนะครับผมดูดีว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเราจะ ทำยังไงแนวทางนะครับผมเล่นแบบไหนบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้บ๊ายบายครับไป